ต่อไปขอเรียนกับเรียนเชิญท่านชูชัยศุภวงศ์นะคะ อดีตเลขาธิการคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ อดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ อดีตกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเชิญค่ะ
ขอบคุณท่านประธานครับ ผมนายแพทย์ชูชัยศุภวงศ์สมาชิกหมายเลข สี่สิบ นะครับ อย่างอื่นต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทั้งท่านประธานสถิตท่านอาจารย์สมชัยฤชุพันธ์และก็ อาจารย์ดรกอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับโดยเฉพาะสองท่านหลังนี่ได้ทำเรื่องนี้มาตั้งแต่สมัยเป็นสปช.นะครับสปช.นี่ก็มุ่งมั่นที่จะลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคม สปท.ก็มา รับลูกต่อเพื่อจะขับเคลื่อนให้ปรากฏเป็นจริงนะครับ ผมคิดว่าวันนี้สิ่งที่ท่าน ได้นำเสนอนั้นเนี่ย เป็นการปฏิรูประบบเศรษฐกิจฐานราก ครั้งสำคัญที่สุดในประเทศนี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ไม่เคยเห็นนะ เห็นแต่การดูดเงินจากชนบท จาก ชุมชน จากผู้คนที่อยู่ไร่ปลายนา จากทั้งธนาคารพาณิชย์และก็ร้านสะดวกซื้อ ทุกวันนี้ก็ยังดูดไม่หยุดนะครับ เมื่อประมาณกว่า ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ผมไปดูงานตามชุมชนต่างๆโดยเฉพาะชุมชนที่ ได้ชื่อว่าเข้มแข็งได้ชื่อว่าพึ่งตนเองได้ เช่นไปดูงานที่ ถ้าท่านพระอาจารย์สุบินปณีโตที่วัดไผ่ล้อมที่จังหวัดตราดนะครับ ท่านจัดทำกองทุนสัจจะออมทรัพย์ ไปดูงานที่ครูชบ ยอดแก้ว ที่สงขลาที่ออมกันวันละบาท แล้วก็รู้สึกเคารพและก็ชื่นชม ผู้นำและแกนนำชุมชนเหล่านั้นนะครับมีหลายแห่งที่ไปแต่ไม่มีเวลาที่จะเอ่ย แล้วก็เห็นว่าชุมชนเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะ พึ่งตนเองได้สามารถพึ่งกันเองได้และพึ่งกันและกันได้ แต่ว่า ทุกครั้งที่ไปดูงานเนี่ย ผม เห็นว่าไม่เพียงเฉพาะเรื่อง การพึ่งกันได้ทางเศรษฐกิจครับแต่ว่า ชุมชนเหล่านั้นนี่ก็จะมี จริยธรรมมีศีลธรรม มีวินัย ที่ต่างจากชุมชนอื่นๆทั่วไป เพราะว่า กระบวนการ ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเป็นกระบวนการที่สร้างความสัมพันธ์เชิงแนวราบ ที่ทำให้ ชุมชนมีความเข้มแข็ง แต่ว่า ผมมักจะมีคำถามอยู่สามคำถามเสมอว่า แล้วต่อไปยังไง คำถามที่หนึ่งผมจะสงสัยอยู่ตลอดว่า กองทุนต่างๆเหล่านี้เนี่ย พัฒนาต่อไปในภายภาคหน้าเนี่ย หลังจากที่ผมไปดูงานมาแล้วสิบปียี่สิบปีจะไปยังไงต่อ ก็ ก็ไปไม่รู้จะไปยังไงต่อนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเท่าที่ความรู้จำกัดผมจะได้รับทราบก็คือเขาสามารถที่จะพัฒนาเป็นสถาบันการเงินระดับชาติ ที่ ไม่ใช่แบบธนาคารพาณิชย์ เพราะว่าเงินจะเงินจากชุมชนก็จะหมุนเวียนและก็ไป เกื้อกูลอุดหนุนช่วยเหลือสวัสดิการชุมชนต่างๆ หมุนเวียนกันไปเช่นนี้นะครับ คำถามข้อที่สองเนี่ย ผมมักจะตั้งคำถามว่าแล้วหมู่บ้านตำบลอื่นๆล่ะชุมชนอื่นๆล่ะที่ไม่มี ผู้นำอย่างท่านพระอาจารย์สุบิน ครูชบ หรือใครต่างๆเนี่ยจะทำยังไง คำถามข้อที่สามเนี่ย ผมสงสัยอยู่ตลอดนะครับว่า คนกลุ่มต่างๆในสังคมไทยเนี่ย จะมีสถาบันการเงินเป็นของตัวเอง เราสังเกตดูสิครับ ท่านเพื่อนสมาชิกอยู่ในห้องนี้ครับมีสถาบันการเงินให้กู้ให้เข้าถึงเยอะแยะเลย แต่ว่าผู้คนในชนบทผู้คนในชุมชนผู้คนที่อยู่หัวไร่ปลายนานี่ ไม่มีสถาบันการเงินเป็นของตัวเองครับ แล้วตัวเลขของท่านอาจารย์สมชัยรุจิพันธ์ก็ยืนยันข้อนี้เป็นอย่างดี ผมคิดว่าตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญนะเราเรียกร้องชุมชนเข้มแข็งสังคมเข้มแข็งบอกว่าคือคือคำตอบแต่ว่า เราไม่ได้มาดูว่าปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ชุมชนเข้มแข็งสังคมเข้มแข็งเนี่ย มันอยู่ที่สถาบันการเงิน ของชุมชนนั้นๆและคนทุกกลุ่มจะต้องมีสถาบันการเงินเป็นของตัวเองที่เขาสามารถเข้าถึงได้ วันนี้ ท่านทั้งสามนะครับท่านสถิตท่านอาจารย์สมชัยดร.กอบศักดิ์ ให้ สามารถจะตอบคำถามที่อยู่ในใจของผมได้จนสิ้นสงสัยครับ ผมจึงต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก และ ผมอยากจะเรียนว่าไม่เพียงแต่ การนำเสนอรูปธรรมสามตัวอย่างที่ดร.กอบศักดิ์ได้นำเสนอนะครับ แต่ว่ายังชี้ให้เห็นถึงกระบวนการดำเนินงานของร่างพรบฉบับนี้ ที่ผ่านความเห็นของภาคส่วนต่างๆและก็นำมาสู่สปท.ชุดของท่านประธานสถิตเนี่ยครับแล้วก็สามารถที่จะชี้แจงตอบคำถามตรงนั้นได้อย่างชัดเจน ทำให้เราเห็นอนาคตอยู่เบื้องหน้านะครับว่า ในสิบปีข้างหน้าเนี่ย ไม่เพียงแต่เราจะเห็น ธนาคารออมสินธกสสามารถที่จะเชื่อมโยงกับสถาบันการเงินชุมชน เจ็ดพัน แห่งที่เข้มแข็งที่ได้มาตรฐาน เรายัง เห็นอนาคตว่าเงินออมที่หมุนเวียนในชุมชนทั่วประเทศเนี่ย เกือบแสนล้านเนี่ย เราสามารถเห็นเงินกู้แสนแสนห้าห้าหมื่นถึงสองแสนล้านที่จะหมุนเวียน แล้วผู้คนที่อยู่ฐานล่างเนี่ยเกือบยี่สิบล้านคือ สิบเจ็ดจุดห้า ล้าน สามารถที่จะเข้าถึงสถาบันการเงินของพวกเขา อันนี้คือความหวังอันนี้คืออนาคตนะครับ แล้วมีการพูดถึงสวัสดิการของชุมชนผมอยากจะเรียนเสริมดร.กอบศักดิ์นะครับว่า ในสิบปีข้างหน้าคือปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย เราจะมีผู้สูงอายุ สิบสี่ จุดสี่ ล้านคนและส่วนใหญ่อยู่ในชนบทครับ แล้วรูปธรรมที่ดร.กอบศักดิ์เสนอว่า เงินเหล่านี้จะมาช่วยเหลืออุ้มชูผู้สูงอายุในแง่ของสวัสดิการชุมชนเนี่ย ได้อย่างไร เพราะว่าในหลายประเทศ ใช้รัฐสวัสดิการเนี่ยมันไปไม่ไหวไปไม่รอดนะครับอันนี้เห็นอนาคตว่า เอ่อเมืองไทยเนี่ย สามารถที่จะอยู่ได้แม้ว่าในสิบปีข้างหน้าจะมีผู้สูงอายุและเป็นสังคมผู้สูงอายุก็ตาม คนห้าคนที่เดินมาท่านก็จะพบว่าหนึ่งในนั้นคือผู้สูงอายุ ซึ่งรวมทั้งผมและท่านสมาชิกในห้องนี้ด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียนในช่วงสุดท้ายเนี่ยครับว่า เรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ย ที่คณะกรรมาธิการได้พูดเนี่ยจะเน้นเรื่อง ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำทางรายได้ แต่ผมอยากจะเรียนว่าความเหลื่อมล้ำจริงๆแล้วมีอยู่ทั้งหมดห้าด้านด้วยกัน แล้วสิ่งที่ท่านเสนอมาเนี่ย เป็นเครื่องมือที่ลดความเหลื่อมล้ำทั้งห้าด้านฮะไม่เพียงเฉพาะด้านเศรษฐกิจหรือรายได้เท่านั้น เราจะมีความเหลื่อมล้ำไม่เพียงแต่เรื่องรายได้ เรายังมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องโอกาส เรามีความเหลื่อมล้ำในเรื่องสิทธิ เรามีความเหลื่อมล้ำในเรื่องอำนาจและเรามีความเหลื่อมล้ำในเรื่องของศักดิ์ศรี ท่านลองสังเกตดูสิครับว่า เรามีความชัดเจนรูปธรรม มากในเรื่องของ การเข้าถึงสถาบันการเงินและก็ลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ แต่ว่า เครื่องมือนี้ได้สร้างโอกาสในการเข้าถึงสถาบันการเงินของชุมชน ทั้งระบบนะครับไม่ต้องอาศัยแบงค์ไม่ต้องอาศัยเงินกู้นอกระบบอีกต่อไป อันนี้เป็นโอกาสของคนในชนบท ถ้ามองดูเรื่องสิทธิ สิทธิของ คนหัวไร่ปลายนาเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการ การเงินได้นะครับ แต่ก่อนนี้ปัจจุบันนี้ ก็ยังเข้าถึงไม่ได้การเข้าถึงสถาบันการเงินของชุมชนเนี่ย จะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่นำให้สู่ ชุมชนเข้มแข็งและชุมชนเข้มแข็งซึ่งเราถวิลหาและโหยหามากเนี่ย จะนำไปสู่การกระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่น ที่ มีความปลอดภัย เพราะชุมชนเข้มแข็งซะแล้วเนี่ยประชาธิปไตยก็ยั่งยืนการกระจายอำนาจก็ ก็ปลอดภัยและสามารถที่จะดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้ามาดูเรื่องของอำนาจการเข้าถึงแหล่งทุนของชุมชนเนี่ยชุมชนไม่ต้องพึ่งมีอำนาจมากพอที่ไม่ต้องพึ่งระบบอุปถัมภ์ ซึ่งเป็นระบบที่สร้างความบอบช้ำให้กับระบอบประชาธิปไตยเป็นอย่างมาก เอ่อเราพูดถึงอำนาจของความดีที่สามารถนำมา มากู้ กู้เงินได้ในสถาบันการเงินอันนี้เป็นมิติใหม่เลยครับซึ่งเป็นมิติที่สร้างคุณธรรมจริยธรรม อย่างยิ่งสำหรับชุมชนและความสัมพันธ์ในแนวราบ ในประเด็นสุดท้ายเรื่องศักดิ์ศรีนี่ ถ้าท่านคิดไม่ออกก็ให้นึกถึงบัตรสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยครับ รวมทั้งที่เปลี่ยนมาเป็นบัตรทอง บัตรสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยบางทีเพื่อนแพทย์หรือพยาบาลบางท่านไม่พอใจบอกว่ามีบัตรสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยอยู่แล้วทำไมจะต้องประกันสุขภาพถ้วนหน้า มันต่างกันมากครับท่านประธานและเพื่อนสมาชิก คุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายคุณตาอะไรเวลาไปถือบัตรสงเคราะห์ผู้มีรายได้น้อยนี่ผมอยู่โรงพยาบาลชุมชนนานฮะสิบปี ทราบดีว่าถ้าไม่ลำบากจริงเขาไม่ไปโรงพยาบาลนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันเขามีบัตรทอง ศักดิ์ศรี ความสัมพันธ์จากเดิมต้องพึ่งพา ต้องนั่งยองๆนะครับแล้วก็ยกมือท่วมหัว ต่อคุณหมอกับคุณพยาบาลแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเขาปรับความสัมพันธ์ใหม่ เพราะว่าเป็นสิทธิที่ขั้นพื้นฐานที่เขาพึงจะได้รับ คือบัตรทองเขาก็มีศักดิ์ศรีเช่นเดียวกับ คนในประเทศนี้ ทั่วๆไปนะครับผมคิดว่าเครื่องมือที่นำเสนอนั้นสามารถลดความเหลื่อมล้ำ ทั้งห้าด้านด้วยกันครับและอยากจะเรียนท่านประธานและเพื่อนสมาชิกว่าวันนี้นี่แหละครับผมคิดว่าเป็นผลงานที่เป็นรูปธรรมที่สุดของสปท.รูปธรรมในการที่ มีเครื่องมือในการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศและเป็นการปฏิรูป เรื่องสำคัญคือการปฏิรูประบบเศรษฐกิจฐานรากของสังคมต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการไว้โอกาสนี้อีกครั้งครับขอบพระคุณครับ